สวัสดีครับเพื่อนๆช่างพลคนกันเองครับ คลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดูงานติดตั้งภาคไฟฟ้านะครับ ในแบบที่มันต้อง adapt หรือว่า modify ในตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผม create วิธีการนำชุด control กับไอ้รางฐานขึ้นมาไว้ในตำแหน่งเดิมนะครับนะฮะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ อย่างเคสเนี่ยของลูกค้าเดิมทีเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเจาะติดตั้งในตำแหน่งนี้ นะฮะ แล้วคราวนี้ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนไปได้ชุดภาคไฟฟ้าใหม่มาคือ L.R. baggs นะครับ นะฮะซึ่งมันเป็น ชุด control เขาจะมีอยู่ volume และโทนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะบังคับให้ติดตรงบริเวณโฮของกีตาร์ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าฮะแต่ข้อเสียของการติดตั้งตรงเนี้ยมันก็คือเวลาเราเอา sound hole เราเนี่ยมาปิดเนี่ย บางคนที่ผมเห็นก็เขาก็จะมีการกรีดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้เราได้มีนิ้วไปเขี่ยล้วงชุด control มันได้ใช่ไหมครับข้อเสียมันนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือส่วนใหญ่ชุดที่ติดตั้งบนโฮเนี่ยเขาจะให้ ซองรางถ่านมาแบบนี้ แล้วก็เป็นลักษณะตีนตุ๊กแกใช่ไหมให้เราไปติดอย่างเงี้ย เวลาเปลี่ยนถ่านก็จะลำบากหน่อย คราวนี้ในตำแหน่งที่ ชุดปิกอัพเดิมเขาติดไว้เนี่ย ก็เลยลูกค้าอยากให้จะแบบว่า adapt ให้หน่อย อยากจะเอาชุด control เนี่ยขึ้นมาไว้ตรงนี้ให้แล้วก็ถือโอกาสเอารางถ่านขึ้นมาไว้ตรงนี้เลย ซึ่งมันสะดวกดีมากนะครับ นี่เอารางถ่านต่อไปก็เปลี่ยนถ่านตรงนี้ได้เลย ซึ่งมันก็จะง่ายในการเปลี่ยนใช่ไหมครับเมื่อเนี่ย <laughs> ส่วน volume tone เราก็มาปรับตรงนี้เลย นี่ครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับ อยากจะติดตั้งในเคสนี้เห็นไหมครับ มันง่ายและสะดวก ส่วน sound hole ก็ปิดไปได้เลยไม่ต้อง worry ครับ เห็นไหมครับ บางคนนะครับปิกอัพ ที่เรามีอยู่เดิมทีมันเสียอย่างเงี้ยเวลาเราถอดมันก็จะโบใช่ไหมแต่ว่าเผื่อไปได้ปิกอัพที่เป็นลักษณะเงี้ยปิกอัพอย่างเช่น L.R. baggs รุ่นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็จะมี Fishman รุ่น Sonitone Fishman Mantic Infinity อะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็คือชุด control ตัวเนี้ย มันจะมาติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะโยกกรณีมันขึ้นมานะครับ เผื่อว่ากีตาร์เพื่อนๆอยู่ในเคส อาการประมาณนี้ครับนะครับ ก็ ทำมาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เห็นกัน <laughs> จริงๆเพื่อนๆก็สามารถ adapt ทำเองได้นะครับ เท่าที่ผมเนี่ยผมทำภาพสไลด์มาให้ดูนะครับ ก็ผมนำ pickguard เนี่ยมาตัด เนี่ยพลาสติกสี แล้วก็เจาะ modify ตำแหน่งเพื่อให้ช่อง control ลงได้ให้รางถ่านลงได้นะครับเห็นไหมครับ ส่วนนี้เราก็ใช้ตำแหน่งเดิมมัน นี่เผื่อเพื่อนๆนะครับ ดูเป็นแนวทาง อยากให้ช่างพลทำให้ก็มาครับ หรือว่าอยากจะให้ช่างที่ประจำเพื่อนๆทำให้ก็เอาให้ท่านให้พี่น้องช่างเขาดูเป็นแนวทางครับว่าอ๋อมันทำอย่างนี้ได้ ครับและทางนี้ต้องขอบคุณเจ้าของกีตาร์นะครับ อาจารย์ไก่นะครับ ที่อุตส่าห์ไว้ใจช่างพลนะครับ ให้ช่างพลได้ตัดสินใจแล้วก็ create หรือว่าดัดแปลงยังไงก็ได้ modify ยังไงได้ให้มันออกมาใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่อนุญาตให้ช่างพลเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณท่านอาจารย์ไก่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ